ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางสปทนราธิวาส FM 98.25 MHz แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดกิจกรรมส่งเสริมและสร้างโอกาสในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนที่จังหวัดสงขลานายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดกิจกรรมส่งเสริมและสร้างโอกาสในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนณศูนย์ประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติสิริราชสมบัติ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะบริหารสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลาผู้แทนสถาบันการเงินผู้แทนกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองร่วมให้การต้อนรับนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการลงพื้นที่พบปะพี่น้องชาวกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในพื้นที่ภาคใต้ทั้ง 4 จังหวัดสงขลา พัทลุง สตูล และตรังในวันนี้ รัฐบาลได้ขับเคลื่อนโครงการต่างๆผ่านกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองโดยจัดสรรงบประมาณเพื่อจัดตั้งกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองกองทุนละ 1 ล้านบาทและสนับสนุนงบประมาณเพื่อการเพิ่มทุนให้กับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองตามศักยภาพและความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องโดยให้ประชาชนร่วมกันบริหารจัดการกองทุนหมู่บ้านด้วยตนเองส่วนหน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ให้คำปรึกษาและแนะนำการดำเนินงานแก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้เพิ่มรายได้และลดรายจ่ายหรือสำหรับการส่งเสริมและพัฒนาไปสู่การสร้างสวัสดิภาพสวัสดิการแก่ประชาชนในหมู่บ้านหรือชุมชนเมืองรวมถึงเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเร่งด่วนและลดการกู้เงินนอกระบบเพื่อแก้ปัญหาความยากจนรวมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นเป็นที่น่ายินดีที่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองก้าวสู่ปีที่ 21 และยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบเศรษฐกิจฐานรากตามแนวคิดการพัฒนา Local Economy โดยมุ่งที่จะพัฒนาศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองสู่การเป็นกองทุน ทางด้านกฎหมาย ด้านระบบบัญชีการเงิน ด้านพัฒนาธุรกิจ และด้านเทคโนโลยี การทำความเข้าใจถึงความสำคัญในหน้าที่ร่วมกันคิด ร่วมกันทำด้วยความอุตสาหะ เสียสละ และด้วยความสุจริตจริงใจ โดยถือประโยชน์ที่เกิดขึ้นเป็นหลักสำหรับการจัดกิจกรรมส่งเสริมและสร้างโอกาสในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชน เพื่อมอบรางวัลให้แก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นอีกความสำเร็จที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันคิดร่วมกันทำจนก่อให้เกิดผลงานและองค์กรความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานจาก 76 จังหวัดและกรุงเทพมหานครอีกทั้งเป็นการเพื่อเผยแพร่ผลงานและองค์ความรู้ของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองผ่านสื่อต่างๆให้มีความตระหนักรู้ความภูมิใจและขวัญกำลังใจในการขับเคลื่อนดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง โดยคาดว่ากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจะได้รับประโยชน์นำไปปรับใช้ในการดำเนินงานช่วยส่งเสริมการประกอบอาชีพและสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนอกจากนี้ยังเป็นช่องทางในการสื่อสารให้กำลังใจและช่วยเหลือกันระหว่างสมาชิกและคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศให้ก้าวผ่านสถานการณ์ความยากลำบากในปัจจุบันได้อีกช่องทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่าขอให้ประชาชนรักษาความร่วมมือร่วมใจเพื่อเป็นพลังและแรงผลักดันการงานกองทุนหมู่บ้านให้ก้าวต่อไปซึ่งจะร่วมกันสานต่อการดำเนินงานตามแผนแม่บทจะพัฒนาต่อยอดการพัฒนาเพื่อยกระดับ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองไปสู่การเป็นแหล่งเงินทุนที่มีคุณภาพมาตรฐานต่อไปโดยรัฐบาลคาดหวังว่าการพัฒนากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองให้มีศักยภาพเป็นองค์กรที่เข้มแข็งนั้นนอกจากจะช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคงแล้วกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจะเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเพื่อนำพาประเทศไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนได้เป็นอย่างดี